ออยเตียสรุนออยเพิ่มพรุนบรายตรึกเจียง อินทายาสังเทวายาสังพมายาสังมหาพมายาสังอิเสยสังมหาอิเสยสังมุนียสังมหามุนีสังบริสัยสังมหาบริสัยสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสัง เทวายาสังเทวายามหาพมายาสังอิเสยสังมหาอิเสยสัง สังบริจายาสังสัพพสิทธิวิชาจรณยาสังสัพพโลกจริยาสังเอเตนะยาเสนะสัจจมะมะสวัติโหตุ ก็ขอเจริญสุขเจริญพรบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับคลิปนี้ที่ถ่ายให้เบิ่งให้เห็น ก็คือว่าตอนนี้กำลังสิเดินทางออกไปกราบสักการะ หลวงปู่สวงไปชมบารมีหลวงปู่สวงที่ อำเภอภูสิงห์หรือว่าทางสุรินทร์บรรดาญาติโยม เพิ่นก็จะไปเยี่ยมไปยามไปหาลูกหาหลานหาพี่หาน้องเพิ่นนำกำลังสิออกเดินทางขณะนี้เวลาก็7 โมงกว่านะ เดินทางจากบ้านน้องเลิงไป ขอความสุขความเจริญจงมาเกิดขึ้นมาเกิดมีกับบรรดาญาติโยมเดี๋ยวสิทายเบิ่งอีกที่หนึ่งเวลาไปหอดเจริญพร ก็ขอเจริญสุขเจริญพรบรรดาญาติโยมท่านผู้ชมผู้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาถึงอำเภอภูสิงห์ แยกออกมาจากขุขันธ์ถ้าตรงไปมันสิไป สังขะมันอยู่เส้น24เส้น24โคราชนั่งร่องอุบลนี่แหละเส้น24มานี่เขากำลังจะเข้าเหลืออีกบ่ไกลพูดเหลียวเห็นผู้เหรอมาทางช่องสงำ ตรงชายแดนช่องสงำถ้าตรงไปมันก็ถึงไปเข้านครวัดนครธมได้เลยนะ หนทางก็ตามสภาพที่เห็นก็แดดแน่น้อยนึงไปสันเพนแวสันเพนอยู่บ้านลูกไส้ลูกไผ่โยมดาวนะอยู่ที่บ้าน สมานสามัคคีนะ ออกทางมากกับเรือบ่ไกลปานใดเดี๋ยวสิใกล้ๆเขาทางเขาวัดสิ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเดินทางมามันก็เป็นถนนหนทางที่ไกลวัดว่าอารามเพิ่นว่าสร้างอลังการยิ่งใหญ่ขนาดไหนชาวบ้านชาวเมืองเฮาก็บ่หลายบ่ใหญ่ปานใดเพิ่นเป็นหยังจังหาเงินหาทองมาสร้างได้ก็เพราะ บารมีหลวงปู่สวงบารมีหลวงปู่สวงนี่ก็บ่มีผู้ใดฮู้ได้ว่า เพิ่นเป็นคนอายุจักร้อยปีว่าเพิ่นเป็นคนเขมรหรือคนไทยก็บ่มีผู้ฮู้ได้เกิดมาก็เห็นเพิ่นโลดประวัติของเพิ่นนี่หาค้นคว้าบ่มีประวัติบ่แน่นอนเพราะว่าเพิ่นเป็นพระอริยบุคคลหรือเป็นเพิ่นสำเร็จธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งเฮาก็มองบ่ออกเนาะขอเจริญพรไว้แค่นี้ซะก่อน ขี่ไปขี่มาจนมาฮอดวัดเพิ่น
เลี้ยวนี่บ่
เลี้ยวนี่ล่ะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ล่ะ
วัดเพิ่นนี่ที่
นี่มองจอดรถนี่นะ
จอดรถ
ตอนนี้ก็มาถึงสถานลานบุญวัดไพรพนาวัดหลวงปู่สวง
ต้องไปจอดข้างนอกแม่นบ่
เล่นเลื่อยไปก่อนเล่นเลื่อยไปหาหม่องจอดด้วย
ออกมาบ่ได้
เพิ่นมีงานอีหยังบ่
เขาอยู่นั่น
เดี๋ยว
เขียนไว้อยู่นั่น
ไปตรงไป เพิ่นบ่ให้จอด เข้าทั้งหลัง กาตอนนี้มาฮอดวัดป่าไพรพนาแล้วก็อยู่รอบนอกเพิ่นก็มีสถานลานบุญบ่าวจุฬาที่เขาเอามาบูชา มาแก้บนบนบานศาลกล่าวทางเข้าที่จอดรถเฮาก็ เลี้ยวซ้ายเข้าไป
เลี้ยวขวาเนี่ยจอดมันก็เลย
เดี๋ยวเพิ่นให้จอดหั่นบ่ ยืนนั่นล่ะยืน ยืน เตรียมจิตเตรียมใจ ทำจิตเตรียมใจทำจิตเตรียมใจ
ได้ดื่มได้ เป็นสิริมงคลใส่หัวเปียกไปเลย
บริเวณ กติทายให้เบิ่งรอบสิย่างรอบจักรอบก่อนนะ รอบหมองกราบสักการะวิหารนะได้มาถึง สถานลานบุญชมเยี่ยมชมบารมีหลวงปู่สวง เบิ่ง สาธุ เจริญพร เร็วๆ แน่ ถ้าสิไปแล่นบ่าว มื้อนี้บ่ทันดอก บ่ทันดอก บ่ทัน บ่ทัน ถ้าสิไปแล่นบ่าวอยู่หั่น ไปตรึกเกียร์ อีหล่าก็เลยว่าสิให้เว้า ให้สิให้เป็นยูทูบเบอร์ให้แน่ ก็บ่มีเวลาเว้าให้อาจารย์เด้ นี่หลวงปู่สวง เอ้ย โยมแม่
เพิ่นเอาลงมาแต่โรงฆ่าสัตว์
ปะ มาทางเพ นี่บ่าว ผู้ใดเลี้ยงบ่าว เพิ่นบ่าว เพิ่นชอบแล่นบ่าวตีไก่ เผาเงิน เผาทอง เผาเสื้อ เผาผ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิด พ.ศ. ใด ปีใด ชาติใด ปี พ.ศ. เท่าใดก็บ่ฮู้ เกิดมาก็พ้อเพิ่นโลด เผาเสื้อเผาผ้าในขวงเขต ในภาคอีสานนี่เพิ่นไปเบิดทุกจังหวัด ผู้ใดก็พ้อเพิ่นโลด
หุ่นร่างกายมันดี
ออยเตียสรุนออยเพิ่มพลนี่มันสิถ่าย
ถ่ายแล้วค่ะ
ทำเวลามันจะทำทั้งหน้า
แม่ไปซื้อกระโปรงให้แน่
โอ้ ซื้อไปยังดอกกระโปรง
<laughs>
ยังอยู่วัดนึง
วัดหนึ่งไปวัดปุ่นอีก
แม่มายืนพี่มายืนพี่
นี่ตาทางมันที่แตกได้เลย
ยืนโฮมพี่
ใหญ่ที่สุดในโลก
มายืนโฮมพี่ลาไปพูด หันไปพูด
หูเราจนวัดจะยับเดี๋ยวจนหมอก
ถ่ายมาพี่ถ่ายไปใส่พี่ ถ่ายไปใส่ไก่ไงพี่
หูเราจนหมอกวัด
เถิบเข้ามาเถิบเข้ามาแม่เถิบเข้ามา
คนที่ไกลไง
ใกล้ใกล้ไง
พูด
มาบ้านนี้มาเขาสิไทยใกล้ไง
ได้เด็กไก่
มาสิพาไป
ลาบก็ได้ต้มก็ได้เด้อ
โอ้ยห้องกันยังว่ากันอีหยังดอกกุหลาบ
ไอ้ไม่เห็นหัวเห็นหางเด้อ
พ่อใหญ่แก้วถ่ายเป็นทั้งวิดีโอทั้งอันนั้นไหลล่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
มาปรวนมาปรีมาไพร
หนึ่ง
ปรวนปรีไพร
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หันมาพี่ที่นี่หันมาพี่ พี่
ลมกระเด็นเป็นลมหรอกกู
วิ่งพอดีละเอา
เนอะเอา ไปเพื่อนบอมันจะเห็นอันนั้น
มาพี่มาพี่
มาหมดจีน่า
เอามาพี่เอามาพี่เอามาไทยพี่
หนึ่งสองสาม
ท่านได้ลงไปท่านได้เหรียญได้หยังเลย
เคเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ถ่ายแล้ว
รถมันสองคันนี่ละ
มาบ้านแล้วบ้านแล้ว
รถมีคันเดียว เดี๋ยวมันจะพาไปเอาเหรียญ
ตารางไหม
โอ้เป็นนางเกิดขึ้นเนาะ เขามามัดเขามามัด
แม่อยู่ทางไหนไหม
ถือมาเดี๋ยวเรามาคนละอัน
โอ้ยนี่สวยนี่สวย
เดี๋ยวว่านางเรานี่
นี่
เขานั่นแหละดีแล้ว
อีละ
นี่แหละดีแล้วนี่ตัดติดเป็นคงคว้างนี่แหละ
นั่งอยู่พุ่นด้วยนี่
นี่นะ ที่โรงเรียนว่าเป็นแนวดอก
อืม ฮะ
แมววันไหนแล้วเขาเดินเอา
ล่อรถนะ ครับ ตอนนี้ก็ได้ไปกราบพระไปกราบสักการะบูชาแล้วก็มานั่งรอ สินั่งรถเมื่อบ้านสิกลับบ้าน หลังจากได้ที่ได้เข้าได้ของฝากได้เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลมาแล้ว ก็สิกลับบ้านรถล่างก็มาพอดี อำลาพาจากสิกลับบ้านสิเมื่อบ้านเด้อหลวงปู่เด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย บ้านเขาไม่กราบสักการะเพิ่นแล้วก็สิกลับละ เพิ่นก็มีรถล่างมาส่งคือกันพอดี
น่าคิดว่าน่าจะอยู่ ถ้า สายกว่านี้หน่อยอาจจะไม่อยู่ เพราะว่า ข่าวว่าหลวงพ่อจะไปโคราช
ไปก่อนเลยแล้วจังได ตอนจะนอนให้นอนไม่นอน
ขนาดนี้นี่เขาผมขึ้นสบายครับ คันนี้ผมเคยวิ่ง คันเดียวเนี่ยรถทัวร์คันหนึ่งผมเอามาหมดเลยเนี่ย รถทัวร์คันหนึ่ง50กว่าคนขึ้นหมดเลยเนี่ย
อันนี้มาในนี้ก็เราครึ่งคัน
เอารถทัวร์เรามาทั้งคันเลยแล้วทำไมเนี่ย
เราเดินกลับบ้าน
อันนี้มันไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ
อ๋อไม่ใช่แบตนะคะ
คันนี้
นี่เดี๋ยวมาแล้ว ไล่รถล่างให้เจ้านะ
ข่อยเกรงใจธนาคารซื่อๆนะแต่ข่อยบ่เกรงใจนี่นักนี่เดี๋ยวสิมาใหม่ เลยว่าตังธนาคาร โอ้ย โอเค ก็ขอเจริญสุขเจริญพรบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตอนนี้ก็เลยเดินทางกลับออกจากวัดหลวงปู่สวงบ่าย 2วัดป่าไผ่พนาโยมชาญคนขับรถคือเก่าแต่ว่าสิเดินทางไปอุทุมพรพิสัยไปเขาอุทุมพรแล้วก็ไปเขาราศีไปเขามหาข้ามเขื่อนแก้ว บ้านเรื่องนกท่าคือเก่า ว่าสิไปอีกจัก สองวัดมันสิได้บ่เดี๋ยวกับเบิ่งเวลาก่อนสิไปจักสองวัดวัด ถ้ำพญานาควัดศรีมงคล ศรีมงคลครับวัด สามัคคี วัดไตสามัคคีกับวัดศรีมงคลอยู่ที่อุทุมพรพิสัย ระยะทางก็สิประมาณสัก100 กิโลประมาณนี้บ่เดี๋ยวก็เบิ่งก่อนก็เดินทางออกจากวัดหลวงปู่สวงมากก็ให้โชคให้ลาภให้มาเนี่ยเดินทางไปสายมาสายปลอดภัยเพิ่นก็ได้กล่าวคาถาเพิ่นไว้ว่าเพิ่นได้เว้าไว้ว่าออยเตียสรุนออยเพิ่มภูมิไรตรึกเจียเป็นคาถาภาวนาแต่ละเพิ่นสิไปแต่ละหม่องแต่ละหม่องบอกว่ายิ้มรับทรัพย์เศรษฐีเงินล้านอย่างก็มีนะ แล้วแต่ผู้ใดจะอธิษฐานปรารถนาเอาเหรียญสิริมงคลได้พวกสร้อยพวกเสื้อพวกหยังไป ก็ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้น กับสาธุชนทั้งหลายที่ได้เข้ามาชมมาฟังคลิปนี้ออกจากวัดหลวงปู่สวงอำเภอภูสิงห์ จังหวัดสุรินทร์ชายแดนมาทางช่องสะงำเส้นทาง 4001 หรือ220ประมาณนี้ แยกออกมาจากเท่น24 24โคราชนางรองอุบลนั่นล่ะ ขอเจริญพรนะครับสวัสดี
เมื่อมองท้องนายามเมื่อฟ้ากำลังเปลี่ยนสี ลมพัดวี วี แนมไกลออกไปสุดตา รวงข้าวสวัยเมื่อยามลมหนาวพัดมาพักอีหินออกดอกงามตาอยู่แก่ให้หน้าแซมผักกะแงง ลมหนาวพัดมาสาวชาวนานั่งท่าใจ ลอยเมื่อยามตะเวนคำคอยลอยลงหอดยามขาวแลง คือทอดอ้ายเด ออกพวมสิเพ แตกแลง คำคำยามตาเว้นแดงคือทอดอ้ายแหงผู้ไล ไกลบ้าน ฝากลมหนาวไปเว้าสู่ฟัง ถ้าหากอ้ายยัง คือทอดผู้สาวอีสาน มือออกพรรษา พุ่นนาให้มายามบ้านสร้างต้นดอกเพิงร่วมกันฟังหมอลำงานงานบุญกฐิน นั่งเมื่อใจเหงายำเสียงกะเว้าห้องมานำนำ คือทอดอ้ายยวมลำคือพอแต่คำที่เคยได้ยิน สิมาสู่ขอกับแม่พ่อหลังบุญกฐิน น้องเองเฝ้าคอยทวินตั้งตารอชายวันอ้ายคืน นา